วันนี้เราจะมาขุดคุ้ยความจริงอันดิบเถื่อนที่ไม่อาจเอ่ยถึงได้เกี่ยวกับแก่นแท้ของอเมริกา ลองนึกภาพโอไฮโอเป็นเพียงโปสการ์ดแห่งความภาคภูมิใจในใจกลางแผ่นดิน เตรียมตัวให้พร้อมในปี 2025 ที่นี่คือเขตสงครามเงียบสำหรับคนไร้บ้านที่มีวิญญาณเร่ร่อนกว่า 1,100 ดวง ในแต่ละคืน รัฐส่งเงินเกือบ 500 ล้านดอลลาร์ต่อปี เพื่อต่อสู้กับวิกฤตนี้ แต่ความตึงเครียดกลับงอกงามเหมือนวัชพืชทั่วตรอกซอกซอยของคลีฟแลนด์ และถนนสายรองของไซเยนวิลเผยให้เห็นระบบที่กำลังพังทลายลงด้วยน้ำหนักของมันเอง ชีพจรของอเมริกา จะทิ้งคนจำนวนมากไว้ในเงามืดได้อย่างไร นี่คือเรื่องราวบนท้องถนนของคนไร้บ้านที่เปิดเผยรัฐที่ความหวังต่อสู้กับความสิ้นหวังในทุกซอกทุกมุม ทำไมใจกลางรัฐโอไฮโออันอุดมไปด้วยประวัติศาสตร์ จึงปล่อยให้คนนับพันเลือนหายไป มาร่วมเผชิญหน้ากับความจริงอันน่าสะเทือนใจของชีวิตที่มองไม่เห็น เสียงที่ไม่มีใครได้ยิน และความฝันที่ถูกทิ้งร้าง คุณจะละสายตาไป หรือจะช่วยเราส่องแสง รับฟังเพื่อเปิดเผยความจริง 1. วิกฤตที่ซ่อนเร้นของใจกลางรัฐโอไฮโอ ตั้งอยู่ใจกลางแผนที่อเมริกา รัฐที่เปี่ยมด้วยความยืดหยุ่นและอุตสาหกรรม เมืองต่างๆ เช่น คลีฟแลนด์ ที่มีประชากร 360,991 คน ประมาณการในปี 2023 อัครานและโทเลโด เคยเป็นเสมือนประภาคารแห่งความก้าวหน้า ที่ซึ่งหยาดเหงื่อและความมุ่งมั่นหล่อเลี้ยงความฝันแบบอเมริกัน โรงงานต่างๆ คึกคัก ครอบครัวเจริญรุ่งเรือง และชุมชนเข้มแข็งขึ้น แต่ปัจจุบันถนนสายเดียวกันนี้กลับบอกเล่าเรื่องราวที่แตกต่างออกไป อาคารร้าง บ้านเรือนที่ปิดตาย และผู้คนที่นอนหลับในตรอกซอกซอย ล้วนเป็นสัญลักษณ์แห่งการคลี่คลายอย่างเงียบงัน นี่คือเรื่องราวบนท้องถนนของคนไร้บ้าน ที่ส่องแสงไปยังผู้ที่สังคมมักมองข้าม ในโอไฮโอ ปัญหาคนไร้บ้านไม่ใช่แค่สถิติ แต่มันคือโศกนาฏกรรมของมนุษย์ที่เปิดเผยออกมาอย่างโจ่งแจ้ง เจมส์ อดีตคนงานเหล็กวัย 52 ปีในคลีฟแลนด์ เขาทำงานในโรงงานหาเลี้ยงครอบครัวเป็นเวลา 20 ปี จนกระทั่งโรงงานปิดตัวลงในปี 2018 ปัจจุบันเขาอาศัยอยู่ในเต็นท์ใกล้แม่น้ำไคยาโฮกา ยัดข้าวของใส่กระเป๋าเป้ใบเดียว ผมไม่เคยคิดเลยว่าจะมาลงเอยที่นี่ เขาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นด้วยความไม่อยากจะเชื่อ ผมจ่ายภาษี ไปโบสถ์ทำทุกอย่างถูกต้อง แต่แค่ถูกเลิกจ้างเดือนเดียว เดือนที่แย่เดือนเดียว มันก็หายไป เรื่องราวของเจมส์ไม่ได้เป็นเรื่องแปลก มันเป็นหนึ่งในเรื่องราวหลายพันเรื่องในคลิฟแลนด์เพียงแห่งเดียว มีคนไร้บ้านมากกว่า 3,000 คนในแต่ละคืน หลายคนต้องอยู่ในค่ายพักแรมชั่วคราวริมทางหลวง คุณคิดว่าทำไมคนทำงานหนักอย่างเจมส์หลายคนถึงต้องลงเอยอยู่บนท้องถนน คำตอบไม่ได้อยู่ที่ความล้มเหลวส่วนตัว แต่อยู่ที่ระบบที่ทิ้งพวกเขาไว้เบื้องหลัง ปัญหาคนไร้บ้านในโอไฮโอไม่ได้แค่พรากเอาหลังคาบ้านไปเท่านั้น แต่ยังพรากเอาอัตลักษณ์ ความมั่นคง และความหวังไปอีกด้วย แต่คนเหล่านี้คือผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของหัวใจของประเทศนี้ ขณะที่เราเดินไปตามถนนสายนี้ เราได้รับการเตือนว่าทุกคนมีเรื่องราวที่ควรค่าแก่การรับฟัง และทุกเรื่องราวสมควรได้รับโอกาสในการบอกเล่า แต่วิกฤตนี้ยังรากลึกลงไปแค่ไหน และมันซ่อนตัวอยู่ที่ไหน เรามาสำรวจนอกเมืองเพื่อเปิดเผยขอบเขตทั้งหมดของปัญหาคนไร้บ้านในโอไฮโอกันเถอะ มีคนในชุมชนของคุณกี่คนที่อาจกำลังต่อสู้กับปัญหาคนไร้บ้านอย่างเงียบๆ 2. วิกฤตที่อยู่เหนือเมือง วิกฤตคนไร้บ้านในโอไฮโอไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในเขตเมืองใหญ่ แต่มันแผ่ขยายไปทั่วรัฐ ตั้งแต่เมืองที่คึกคักไปจนถึงเมืองชนบทที่เงียบสงบ ในเมืองโคลัมบัส ซึ่งมีประชากร 913,923 คน ประมาณการในปี 2023 ประชากรคนไร้บ้านเพิ่มขึ้นมากกว่า 22%ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา แต่ตัวเลขไม่ได้หยุดอยู่แค่ในเขตเมือง ในพื้นที่ชนบทอย่างเขตเบนตัน ซึ่งมีประชากรเพียง 12,800 คน การไร้บ้านมีรูปแบบที่แตกต่างออกไป ที่นี่ผู้คนไม่ได้นอนบนทางเท้า พวกเขาอาศัยอยู่ในรถยนต์ นอนโซฟากับญาติ หรือเบียดเสียดกันในโรงนาร้าง คนเหล่านี้คือคนไร้บ้านที่ซ่อนตัว ไม่มีเอกสาร แต่ก็ยังคงทุกข์ทรมาน เราขอให้คุณกดไลค์ แสดงความคิดเห็น และกดติดตาม เพื่อช่วยเราแบ่งปันเรื่องราวเหล่านี้ และจุดประกายการเปลี่ยนแปลง การสนับสนุนของคุณจะทำให้เสียงเหล่านี้ได้รับการได้ยิน ลองนึกถึงซาร่า คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวในเขตแจ็กสันเคาน์ตี้ชนบท หลังจากที่เธอตกงานจากร้านอาหารท้องถิ่นในปี 2022 เธอและลูกสองคนใช้ชีวิตอยู่ในรถเก๋งปี 2005 ที่จอดอยู่หลังปั๊มน้ำมัน ฉันบอกลูกๆว่าเรากำลังตั้งแคมป์ เธอกระซิบ สายตาของเธอหลบสายตาเรา แต่พวกเขารู้ว่าพวกเขาไม่ได้โง่ เรื่องราวของซาร่าเผยให้เห็นความจริงอันโหดร้าย การไร้บ้านในชนบทนั้นมองไม่เห็น แต่ก็ไม่ได้เลวร้ายไปกว่ากัน โดยที่พักพิงที่มักจะอยู่ห่างออกไปเพียง 50 เมตร และไม่มีระบบขนส่งสาธารณะ ครอบครัวเช่นเธอจึงติดอยู่ในวังวนแห่งความไม่มั่นคง เราจะทำอะไรได้มากเพื่อให้ปัญหาคนไร้บ้านในชนบทเป็นที่ประจักษ์ชัดมากขึ้น การที่ไม่มีใครมองเห็นไม่ได้ทำให้ความเจ็บปวดลดน้อยลง แต่มันกลับยิ่งทำให้ความเจ็บปวดรุนแรงขึ้น ในเมืองเล็กๆ ตราบาปฝังรากลึก และการขอความช่วยเหลืออาจรู้สึกเหมือนยอมรับความพ่ายแพ้ แต่คนเหล่านี้คือเพื่อนบ้าน เพื่อนร่วมงาน และสมาชิกในชุมชนของเรา การต่อสู้ของพวกเขาเตือนเราว่าความเห็นอกเห็นใจเริ่มต้นจากการเห็นผู้ที่กำลังเจ็บปวด ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ที่ใด แล้วอะไรคือสิ่งที่ผลักดันวิกฤตนี้ไปทั่วภูมิประเทศที่หลากหลายของรัฐโอไฮโอ เรามาเจาะลึกถึงต้นตอของสาเหตุที่ทำให้หลายคนไม่มีที่ที่เรียกว่าบ้านกันเถิด คุณคิดว่าอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดที่ขัดขวางไม่ให้ผู้คนหลุดพ้นจากภาวะไร้บ้านคืออะไร 3. ต้นตอของวิกฤตการณ์นี้ ปัญหาคนไร้บ้านในโอไฮโอไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่มันเป็นผลมาจากความล้มเหลวของระบบที่สั่งสมมาหลายทศวรรษ ในช่วงทศวรรษ 1980 โอไฮโอเป็นเมืองอุตสาหกรรมที่ทรงพลัง ในเมืองยังทาวน์ซึ่งมีประชากร 59,144 คน ตามการประมาณการในปี 2023 โรงงานเหล็กได้จ้างงานหลายพันคน ช่วยเหลือชุมชนทั้งหมด แต่โลกาภิวัตน์และระบบอัตโนมัติส่งผลกระทบอย่างรุนแรง โรงงานปิดตัวลง งานหายไป และเมืองต่างๆ เช่นยังทาวน์สูญเสียประชากรไป 3.2%ระหว่างปี 2010 ถึง 2020 เนื่องจากโอกาสต่างๆ ริบหรี่ลง เมื่องานหายไป ความสามารถในการจ่ายค่าเช่าก็หายไปด้วย ผลกระทบทางเศรษฐกิจยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นจากความเหลื่อมล้ำที่เพิ่มขึ้น ในรัฐโอไฮโอ ค่าเช่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้น 21%ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา ขณะที่ค่าแรงขั้นต่ำยังคงทรงตัวอยู่ที่ 1,045 ดอลลาร์ต่อชั่วโมงในปี 2024 พนักงานที่ทำงานเต็มเวลาที่ได้รับค่าแรงขั้นต่ำมีรายได้ประมาณ 21,736 ดอลลาร์ต่อปี ซึ่งต่ำกว่า 28,800 ดอลลาร์ที่จำเป็นสำหรับอพาร์ตเมนต์หนึ่งห้องนอนในเมืองเดตันมาก ช่องว่างนี้บังคับให้ต้องเลือกระหว่างอาหาร ค่าเช่า ยา หรือค่าสาธารณูปโภค สำหรับหลายๆ คน ถนนกลายเป็นทางเลือกเดียว แต่ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจเท่านั้น ระบบสวัสดิการสังคมกำลังเสื่อมโทรมลง ในเมืองแอครอน ซึ่งมีผู้อยู่อาศัย 189,347 คน ตามการประมาณการในปี 2023 รายชื่อผู้รอรับที่อยู่อาศัยที่ได้รับเงินอุดหนุนอาจยาวถึง 4 ปี ศูนย์พักพิงในโคลอมบัสเต็มความจุแล้ว โดยปฏิเสธผู้พักอาศัยหลายสิบคนทุกคืน บริการด้านสุขภาพจิต ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้ไร้บ้านจำนวนมาก ได้รับงบประมาณลดลง 15%ตั้งแต่ปี 2548 ช่องว่างเหล่านี้ทำให้ผู้คนอย่างเจมส์ ซาร่า และคนอื่นๆ ขาดความช่วยเหลือ คุณเคยเผชิญกับช่วงเวลาที่การผิดพลาดเพียงครั้งเดียวอาจเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้หรือไม่ เส้นแบ่งระหว่างความมั่นคงและการไร้บ้านนั้น บางกว่าที่เราคิด เงินเดือนที่หายไปเพียงครั้งเดียว ค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเพียงครั้งเดียว ใครๆ ก็อาจพบว่าตัวเองต้องอยู่บนท้องถนน ความจริงข้อนี้สอนให้เราเข้าหาผู้อื่นด้วยความเห็นอกเห็นใจ โดยรู้ว่าความท้าทายในชีวิตนั้นไม่มีใครยกเว้นใคร สาเหตุนั้นชัดเจน แต่การไร้บ้านส่งผลกระทบต่อผู้ที่ต้องเผชิญอยู่ทุกวันอย่างไร มาสำรวจผลกระทบของมนุษย์จากวิกฤตนี้กัน คุณคิดว่าการอยู่โดยไม่มีบ้านส่งผลกระทบต่อความรู้สึกนึกคิดของใครบางคนอย่างไร 4. ภาระของการเอาชีวิตรอดในแต่ละวัน ชีวิตที่ไร้บ้านในโอไฮโอเป็นการต่อสู้ที่ทรหดและไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งบั่นทอนทั้งร่างกายและจิตใจ ในแคนตันซึ่งมีประชากร 70,124 คน จากการประมาณการในปี 2023 พบว่ามีคนไร้บ้านราว 500 คนในแต่ละคืน ซึ่งมักจะต้องคุ้ยหาอาหารหรือหาที่พักพิงในตรอกซอกซอย แต่ละวันคือการต่อสู้เพื่อหาอาหาร สถานที่พักผ่อนที่ปลอดภัย และช่วงเวลาแห่งความสงบสุข นี่คือเรื่องราวบนท้องถนนของคนไร้บ้าน ที่เผยให้เห็นความเป็นจริงอันแสนเหนื่อยล้าของการเอาชีวิตรอด ที่ซึ่งทุกทางเลือก อาหาร ความอบอุ่น ความปลอดภัยหรือศักดิ์ศรี ล้วนแต่เป็นการสูญเสีย ความไม่แน่นอนที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง พรากความหวังไปทำให้หลายคนรู้สึกเหมือนเงาในชุมชนของตนเอง เจมส์ อดีตคนงานเหล็กจากคลีฟแลนด์ เข้าใจความเหนื่อยล้านี้เป็นอย่างดี เขาใช้เวลาทั้งวันเดินหลายไมล์เพื่อหาโรงทาน คืนหนึ่งเขานอนอยู่ในเต็นท์ริมแม่น้ำคูยาโอกา ฟังเสียงเมืองที่เคลื่อนตัวไปโดยไม่มีเขา คุณเหนื่อยตลอดเวลา แต่คุณหยุดไม่ได้ เขาพูดด้วยน้ำเสียงหนักอึ้ง ด้วยความเหนื่อยล้า มันเหมือนกับคุณกำลังต่อสู้เพื่อมีชีวิตอยู่ โรงทานของแคนตันให้บริการอาหาร 300 มื้อต่อวัน แต่หลายคน เช่นเจมส์ ยังคงหิวโหยเมื่อเสบียงใกล้หมด การต่อสู้ดิ้นรนอย่างไม่ลดล้านี้ คือต้นทุนที่มองไม่เห็นของการไร้บ้าน ซึ่งกัดกร่อนจิตวิญญาณไปทีละวัน คุณรู้สึกอย่างไรที่ต้องใช้ชีวิตโดยไม่รู้ว่าคืนนี้จะนอนที่ไหน ความอดทนของเจมส์เตือนเราว่าแม้ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด ความยืดหยุ่นของมนุษย์ก็ยังคงเปล่งประกาย เราเชื่อว่าการตระหนักถึงความเข้มแข็ง คือก้าวแรกสู่การช่วยเหลือ แสดงให้เห็นว่าไม่มีใครควรเผชิญกับความเหนื่อยล้านี้เพียงลำพัง แต่มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นี้หรือไม่ มาสำรวจความเป็นไปได้ของอนาคตที่สดใสกว่าสำหรับคนไร้บ้านในโอไฮโอ คุณคิดว่าการสนับสนุนแบบไหนจะช่วยให้คนอย่างเจมส์หลุดพ้นจากการต่อสู้ในแต่ละวันนี้ได้ 5. ความเหนื่อยล้าของการดำรงอยู่ ความเป็นจริงของไร้บ้านในโอไฮโอในแต่ละวัน เปรียบเสมือนน้ำหนักที่หนักอึ้งและเงียบงันที่กัดกร่อนจิตวิญญาณ ในเมืองแซนส์วิลล์ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของผู้คน 24,812 คนในปี 2023 คาดการณ์ว่ามีคนประมาณ 200 คนที่ไม่มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคง หลายคนต้องนอนโซฟาหรือนอนในรถ แต่ละวันนำมาซึ่งการตัดสินใจที่ไม่รู้จบ ว่าจะหาอาหารที่ไหน วิธีทำให้ร่างกายอบอุ่น หรือจะขอความช่วยเหลือและเผชิญกับการตัดสิน นี่คือเรื่องราวของคนไร้บ้าน ริมถนนที่เผยให้เห็นชีวิตที่ความเหนื่อยล้า ไม่ใช่แค่ร่างกาย แต่มันคือความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ จากรู้สึกไร้ตัวตนในโลกที่ยังคงก้าวไปข้างหน้า เกรซ หญิงสาวจากโตเลโด แบกรับภาระนี้อยู่ทุกวัน เธอใช้เวลาทั้งวันไปกับเก็บกระป๋อง เพื่อหาเงินซื้ออาหารกิน กลางคืนนอนอยู่ในเต็นท์หลังร้านสะดวกซื้อ พลางสงสัยว่ายังมีใครสนใจอยู่ไหม เธอพูดเบาๆว่าไม่ใช่แค่ความเหนื่อยล้า แต่มันรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังหายไป ที่แซนส์วิลล์สถานพักพิงในท้องถิ่น มีเตียงให้เพียง 50 เตียงต่อคืนทำให้หลายคนอย่างเกรซไม่มีที่พึ่ง ความเหนื่อยล้านี้ค่อยๆก่อตัวขึ้น กัดกร่อนความเชื่อที่ว่าวันพรุ่งนี้อาจจะดีกว่านี้ การรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะเลือนหายไปจากโลกนี้หมายความว่าอย่างไร ความเข้มแข็งอันเงียบสงบของเกรซสอนเราว่า แม้ในยามสิ้นหวัง ผู้คนก็ยังคงยึดมั่นในความเป็นมนุษย์ เราเห็นว่าการมอบช่วงเวลาแห่งความเมตตา สามารถเตือนใจใครบางคนว่ายังคงมีคนเห็นคุณค่าในตัวพวกเขา ขณะที่เราจบเรื่องนี้ ขอให้เราลองไตร่ตรองว่า เรื่องราวเหล่านี้มีความหมายต่อเราทุกคนอย่างไร เราได้เรียนรู้อะไรจากความอดทนของเกรซในการเผชิญกับความยากลำบากเช่นนี้ 6. ความหวังที่ขับเคลื่อนโดยชุมชน ทั่วรัฐโอไฮโอ ชุมชนต่างๆ กำลังก้าวขึ้นมาแทนที่ระบบที่ล้มเหลว สร้างสรรค์วิธีแก้ปัญหาใหม่ๆ ที่จะฟื้นฟูความหวัง ในโคลัมบัส กลุ่มผู้อยู่อาศัยได้สร้างหมู่บ้านเล็กๆ ขึ้น ซึ่งเป็นโครงสร้างขนาดเล็ก 200 ตารางฟุต ให้ที่อยู่อาศัยส่วนตัวที่ปลอดภัย ตั้งแต่ปี 2021 โครงการนี้ได้ให้ที่อยู่อาศัยแก่ 50 ครอบครัว และสร้างรากฐานสำหรับการสร้างใหม่ ผู้จัดการคนหนึ่งกล่าวว่า โครงการนี้ไม่ใช่แค่บ้าน แต่มันคือสถานที่ที่พวกเขารู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง ในคลีฟแลนด์ โครงการฝึกอบรมอาชีพในศูนย์พักพิง ได้สอนงานช่างไม้ การทำอาหาร และการทำเกษตรในเมืองให้กับผู้เข้าร่วม 75 คนต่อปี แต่ละคนจะได้รับเงินช่วยเหลือ ซึ่งช่วยพัฒนาทักษะและความมั่นใจ หลายคนเรียกพวกเขาว่าขี้เกียจที่ปรึกษาคนหนึ่งกล่าว แต่ฉันเห็นพวกเขามาแต่เช้าและกลับดึก ในโตเลโด ห้องสมุดเคลื่อนที่ส่งมอบหนังสือให้กับคนไร้บ้าน 200 คนต่อเดือน มอบทางออกและแรงบันดาลใจ บางคนเรียนรู้ภาษาใหม่ บางคนเขียนบทกวีใต้แสงไฟ ถนนพิสูจน์ให้เห็นว่าความยืดหยุ่นยังคงเติบโต แม้ในยามยากลำบาก โครงการริเริ่มเหล่านี้อาจไม่ยิ่งใหญ่ แต่ก็สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ การที่คนคนหนึ่งออกจากถนน ครอบครัวหนึ่งได้กินข้าวร่วมกัน เด็กหนึ่งคนได้เรียนรู้โดยปราศจากความกลัว ถือเป็นชัยชนะ นี่คือเรื่องราวบนท้องถนนของคนไร้บ้าน ที่แสดงให้เห็นว่าวิธีแก้ปัญหาไม่จำเป็นต้องซับซ้อน แต่ต้องการความตั้งใจและความใส่ใจ ความพยายามเล็กๆ น้อยๆ ในท้องถิ่นเช่นนี้ จะสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชุมชนของคุณได้อย่างไร ทุกก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใดล้วนเตือนเราว่า ความหวังสร้างขึ้นได้ด้วยมือที่ยื่นมือออกไปช่วยเหลือร่วมกัน เราสามารถสร้างโลกที่ไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลังได้ แต่ทำไมวิธีแก้ปัญหาเหล่านี้จึงยังไม่ขยายผล ลองมาสำรวจอุปสรรคที่ขัดขวางความก้าวหน้ากัน อะไรที่ขัดขวางสังคมของเราจากการแก้ไขปัญหาคนไร้บ้านอย่างเต็มรูปแบบ 7. กำแพงที่มองไม่เห็น แม้จะมีความพยายามเหล่านี้ แต่กำแพงที่มองไม่เห็นก็ยังคงขวางกั้นการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน การจัดลำดับความสำคัญที่ผิดพลาด ในรัฐโอไฮโอ เงินทุนสำหรับโครงการที่อยู่อาศัยลดลง 12%ตั้งแต่ปี 2010 ขณะที่มีการใช้เงินหลายพันล้านไปกับสนามกีฬาและทางหลวงใหม่ ซึ่งเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ที่มีที่อยู่อาศัยอยู่แล้ว ประมาณการในปี 2023 ในเมืองชิลิโคทา ซึ่งมีประชากร 12,877 คน โครงการริเริ่มในท้องถิ่นกำลังประสบปัญหาเรื่องงบประมาณที่ไม่เคยเพิ่มขึ้นเลยในรอบทศวรรษ ผู้สนับสนุนต้องเผชิญกับทางเลือกที่ยากลำบาก ใครจะได้เตียง ใครจะถูกปฏิเสธ ในซินซินเนติ เงินทุนสำหรับที่พักพิง 60%มาจากเงินบริจาคส่วนตัว ไม่ใช่เงินสนับสนุนจากรัฐบาล ในขณะเดียวกัน ครอบครัวอย่างซาร่าก็ต้องรอที่อยู่อาศัยที่ได้รับอุดหนุนเป็นเวลาหลายปี ระบบไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับทุกคน และช่องว่างระหว่างความต้องการและทรัพยากรก็กว้างขึ้น นี่คือเรื่องราวบนท้องถนนของคนไร้บ้าน และเรากำลังตั้งคำถามว่าทำไมเราถึงให้ความสำคัญกับคอนกรีตมากกว่าผู้คนคำตอบอยู่ที่การขาดความเร่งด่วน ปัญหาคนไร้บ้านถูกมองว่าเป็นเรื่องซับซ้อน ไม่ใช่วิกฤตที่ต้องลงมือทำ แต่เต็นท์ทุกหลัง รถยนต์ทุกคันที่กลายเป็นห้องนอน ล้วนเป็นเสียงเรียกร้องให้เราทบทวน ค่านิยมของเรา ชุมชนของเราต้องทำอย่างไร จึงจะให้ความสำคัญกับผู้คนมากกว่าโครงการต่างๆ เรื่องราวของคนไร้บ้านในโอไฮโอ เตือนใจเราว่า ความเข้มแข็งของสังคม วัดจากวิธีที่เราปฏิบัติต่อผู้ที่เปราะบางที่สุด เรามาเลือกความเห็นอกเห็นใจมากกว่าความเฉยเมย ก่อนที่เราจะจบเรื่องราวนี้ เรามาลองไตร่ตรองกันว่า วิกฤตในโอไฮโอ สอนอะไรเราเกี่ยวกับตัวเราเองบ้าง การมองผู้คนรอบตัวเราอย่างแท้จริง หมายความว่าอย่างไร 8. กระจกสะท้อนอเมริกา โอไฮโอ หัวใจสำคัญของอเมริกา ถูกสร้างขึ้นจากการทำงานหนักและชุมชน แต่จากคลีฟแลนด์สู่ชิลิโคทีม โคลัมบัส สู่หุบเขาอันเงียบสงบในแอปพาเลเชียน เราเห็นมุมมองที่แตกต่างออกไป 1. คือความเหนื่อยล้า ความปรารถนา และความยืดหยุ่น เราเปิดเผยไม่ใช่แค่วิกฤต แต่เป็นการสะท้อนถึงความเป็นมนุษย์ร่วมกันของเรา ในปี 2023 ประชากรคนไร้บ้านในโอไฮโอ เพิ่มขึ้นถึง 11,000 คน ซึ่งเป็นตัวเลขที่ซ่อนเรื่องราวการต่อสู้ดิ้นรน และการเอาชีวิตรอดมากมายนับไม่ถ้วน การไร้บ้านไม่ได้หมายถึงแค่การสูญเสียบ้านเรือน หากแต่เป็นสังคมที่ปล่อยให้ผู้คนตกหล่น เมื่อเราเดินผ่านใครสักคนบนทางเท้า คำถามไม่ใช่ว่าพวกเขามีปัญหาอะไร แต่อยู่ที่พวกเราต่างหาก แล้วเราเชื่อว่าเรื่องราวหนึ่งสามารถจุดประกายการเปลี่ยนแปลงได้ หากใครสักคนได้รับชม ใส่ใจและลงมือทำก็จะเกิดความหวัง คำตอบสำหรับอนาคตของอเมริกาไม่ได้อยู่ที่ตึกระฟ้า แต่อยู่ที่ท้องถนนในโอไฮโอ ที่ซึ่งเราได้รับการเตือนว่าสิ่งที่เป็นมนุษย์ที่สุดที่เราทำได้ คือการไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง กดไลค์แสดงความคิดเห็น และกดติดตามเพื่อร่วมแบ่งปันเรื่องราวเหล่านี้ และสร้างโลกที่เอื้ออาทรต่อกันมากขึ้น ร่วมกันสร้างความแตกต่างทีละเรื่อง 9. อนาคตที่สดใสรออยู่ ลองนึกภาพอนาคตที่ถนนในโอไฮโอไม่ใช่บ้านอีกต่อไป ที่ซึ่งทุกคนมีที่สำหรับสร้างชีวิตใหม่ ในเมืองสปริงฟิลด์ซึ่งมีประชากร 58,106 คน โครงการริเริ่มต่างๆ เช่นการจัดหาที่อยู่อาศัยอย่างรวดเร็วในปี 2023 ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงแล้ว โดยช่วยเหลือครอบครัว 200 ครอบครัวในปี 2023 โดยความช่วยเหลือด้านค่าเช่าระยะสั้น และการฝึกอบรมงาน นี่คือ Street Stories ที่วาดภาพถึงวันที่ความหวังเข้ามาแทนที่ความสิ้นหวัง ด้วยการลงทุนที่มากขึ้นในที่อยู่อาศัยราคาประหยัด และการสนับสนุนด้านสุขภาพจิต โอไฮโอสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิต มอบความมั่นคงให้กับผู้ที่สูญเสียชีวิต ลองนึกภาพซาร่า คุณแม่จากเขตแจ็กสันเคาน์ตี้ อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ กับลูกๆ เสียงหัวเราะของพวกเขาดังก้องอยู่ในพื้นที่ที่พวกเขาเรียกว่าเป็นของตัวเอง ด้วยโครงการอย่างสปริงฟิลด์ซึ่งเปิดหน่วยที่อยู่อาศัยราคาประหยัดใหม่ 30 หน่วยในปี 2024 ความฝันนี้ใกล้ตัวกว่าที่คิด ชุมชนที่ทำงานร่วมกัน สร้างบ้าน มอบทักษะ และให้การดูแล สามารถสร้างอนาคตที่ไม่มีใครถูกทิ้งไว้บนท้องถนนได้ ไม่ใช่แค่เรื่องบ้าน แต่มันคือการฟื้นฟูศักดิ์ศรีและความเป็นไปได้ เราจะทำอะไรได้บ้างเพื่อช่วยให้อนาคตนี้เป็นจริง ศักยภาพของซาร่าในการเริ่มต้นใหม่ แสดงให้เราเห็นว่าความหวังสร้างขึ้นได้จากการลงมือทำ เราเชื่อว่าความพยายามเล็กๆ น้อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาค การทำงานอาสาสมัคร หรือคำพูดดีๆ ก็สามารถปูทางไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนได้ แต่สำหรับหลายๆ คน ปัจจุบันยังคงเป็นภาระอันหนักอึ้ง ลองพิจารณาให้ลึกลงไปถึงผลกระทบทางอารมณ์ของชีวิตนี้ คุณคิดว่าการต่อสู้ดิ้นรนอย่างต่อเนื่องส่งผลต่อความหวังของใครบางคนอย่างไร 10. เสียงเรียกร้องให้มองเห็นและลงมือทำ ใจกลางของรัฐโอไฮโอ จากถนนที่คึกคักของเมืองแคนตัน ไปจนถึงทุ่งนาอันเงียบสงบของเมืองสปริงฟิลด์ เปรียบเสมือนกระจกสะท้อนจิตวิญญาณส่วนรวมของเรา นี่คือ Street Stories ที่ซึ่งเราได้แบ่งปันการเดินทางของเจมส์ ซาร่า และเกรซ แต่ละคนต่อสู้เพื่อยึดมั่นในความหวังท่ามกลางความไร้บ้าน ความยืดหยุ่นของพวกเขาแสดงให้เราเห็นว่าความเข้มแข็งยังคงอยู่ แม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุด ในปี 2023 ประชากรคนไร้บ้านของรัฐโอไฮโอ มีจำนวน 11,000 คน แต่ละคนคือเรื่องราวของการต่อสู้ดิ้นรน และความฝันที่ถูกเลื่อนออกไป ในเมืองแอครอน ซึ่งเป็นที่อยู่ของผู้คน 189,347 คน ตามการประมาณการในปี 2023 สถานสงเคราะห์มีเตียงรองรับได้ 400 เตียงต่อคืน แต่หลายคนกลับถูกปฏิเสธ ปล่อยให้ต้องเผชิญกับความมืดมิดเพียงลำพัง สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่ตัวเลข ชีวิตของพวกเขาโหยหาศักดิ์ศรีและโอกาสที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต นี่คือเรื่องราวบนท้องถนน คนไร้บ้านกำลังเรียกร้องให้เรามองลึกลงไปกว่าพื้นผิว เมื่อเราเห็นใครสักคนบนท้องถนน อย่าถามว่าพวกเขาทำอะไร แต่ถามว่าเราจะช่วยได้อย่างไร กดไลค์แสดงความคิดเห็น และสมัครรับข้อมูล เพื่อช่วยเราเผยแพร่เรื่องราวเหล่านี้ และสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดการลงมือทำ การสนับสนุนของคุณคือพลังขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลง ทุกการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคให้กับสถานสงเคราะห์ มอบรอยยิ้ม หรือการผลักดันนโยบายที่อยู่อาศัยที่ดีขึ้น ล้วนสร้างอนาคตที่สดใสขึ้น ขอบคุณที่รับชมจนจบ กดติดตามช่องของเรา เพื่อร่วมเดินทางไปกับเราในเรื่องราวแบบนี้อีกมากมาย แล้วพบกันใหม่บนเส้นทางต่อไป